เฮ้ยมีแฟนตาซีหนึ่งใบทุกคน ใบแรกมาแล้วครับ มาแล้ว FUT Birthday ใบหนึ่งนะครับ แล้วก็มี FUT Fantasy สองใบ แต่ไม่รู้ว่าเป็นแฟนตาซีฮีโร่หรือเป็นแฟนตาซีธรรมดาด้วยนะฮะ ไม่เคยได้การราคานี้มาก่อนโอ้ยขอบคุณครับ อี เอ I love you ฮะ ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติม coin ใน FIFA 23 ต้องนี่เลย FIFA Ultimate Team Thailand สะดวกปลอดภัยไม่โดนแบนโดนเตือน และพิเศษสุดๆ ถ้าบอกกับทางร้านว่ามาจากช่องของเรา I'm Hollow ฉันกลวง รับของแถมสุดพิเศษ ลิงก์อยู่ในคำอธิบายจัดไปครับทุกคน ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติม FIFA Point ถูกๆดีๆ ต้องนี่เลยครับ OverTopup บริการรับเติมเกมมือถือราคาถูกที่ไม่ได้มีแค่ FIFA แต่ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ เอ็กซ์ อาร์ โอ วี Valorant หรือว่าเกมอื่นๆอีกเพียบเลย ถูกมากๆ แถมยังสะดวกและปลอดภัยอีก ต้องนี่เลยครับ OverTopup และพิเศษสุดๆ ถ้าบอกกับทางร้านว่ามาจากช่องของเรา I'm Hollow ฉันกลวง รับส่วนลดสุดพิเศษ ลิงก์อยู่ในคำอธิบาย จัดไปครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้ก็มากับคลิปผ่อนคลายอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะผ่อนคลายจริงๆหรือเปล่านะ วันนี้เราจะมาเปิดแพ็คกันนี่แหละครับ แบบที่เพื่อนๆเห็นที่หน้าปกคลิปเลย วันนี้เนี่ยเราจะมีทั้งหมดสองแพ็คจริงๆไม่ใช่แค่สองหรอกครับ จริงๆมันคือสามหรือสี่แพ็คเลยด้วยซ้ำก็คือจะมีแพ็คแปดสิบเจ็ดบวกนะครับ World Cup Heroes หรือว่า Fantasy Heroes นะครับ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยจะเป็นแพ็คสิบห้าโทเค็นนะครับ ที่มันจะเป็นนักเตะ Road to the Final FUT Fantasy นู่นนั่นนี่มากมายนะฮะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเปิดสองแพ็คนี้กัน แล้วก็จะมีแถมอีกสองแพ็คนะครับ ก็คือแพ็คการันตี FUT Birthday หนึ่งใบนะครับ แล้วก็แพ็คแปดสิบห้าบวกหนึ่งใบ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะได้อะไร เราจะเจ๊งหรือว่าเราจะเจ๊านะ หรือว่าเราจะ win ไปเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกัน เรามาดูกันที่แพ็คแรกกันก่อนเลยนะครับ ก็คือแพ็คการันตีแปดสิบเจ็ดบวกนะครับ World Cup Hero หรือว่า FUT Fantasy Hero ชิโนล่าก็ได้ หรือว่าตูเร่หรืออะไรก็ได้นะครับ ไม่เอาอยู่คนเดียวเลยคือโบลิน ผมได้มันมาสามรอบแล้วนะฮะ ขอให้รอบนี้ไม่เจอมันละกัน เดี๋ยวลองมาดูกันว่าเราจะได้ใคร เราลองไล่ดูข้างล่างก่อนไหมว่าว่าเรามีแฟนตาซีมาด้วยหรือเปล่านะฮะ เฮ้ยมีแฟนตาซีหนึ่งใบทุกคน มีแฟนตาซีฮีโร่หนึ่งใบนะฮะที่เราเห็นในตอนนี้นะ ลองดู stat ก่อน ใบแรกนะครับ stamina เก้าสิบหกครับอ่า defending แปดสิบสอง ดูเหมือนจะเป็นกองกลางนะฮะ ไม่กองกลางก็แบ็กอะมีอยู่สองอย่างผมว่าถ้ามาทรงนี้ dribbling แปดสิบเจ็ด ครับ agility ก็กลางๆนะ passing แปดสิบแปด ผมว่ากองกลางแล้วมั้ง ไม่ก็แบ็กอะมีอยู่สองอย่างอะจริงๆ shooting แปดสิบห้า ครับ กองกลางแหละ ใครครับเนี่ย pace แปดสิบสอง ครับ ใบแรกเขาคือ นี่ยายาใบแรกมาแล้วครับ มาแล้วยายาตูเล่โอเค ใบแรกเรารอดแล้วนะฮะ ใบที่สองฮะใบที่สองผู้รักษาประตูครับ ผู้รักษาประตูมีใครอ่ะ ผู้รักษาประตู World Cup ผู้รักษาประตูผมเปิดไปเลยได้ไหม กัมโปสมีอยู่ตัวเดียวนะฮะ มาใบที่สามนะครับแฟนตาซีฮีโร่นะฮะ มาครับ stamina เก้าสิบเก้า ปาร์กีซองมะเนี่ย ตัดชิโนล่าออกไปได้เลยนะฮะถ้า stamina stamina มาขนาดนี้ Defending แปดสิบสอง ครับ Dribbling แปดสิบเก้า Passing แปดสิบเจ็ด ครับ Shooting แปดสิบเอ็ด Pace แปดสิบหก ปาร์คจีซองจริงด้วยครับ โอ้ยแต่โอเคฮะ เราได้ยาย่าใจฟูครับไม่เคยได้การ์ดแพงขนาดนี้มาก่อนพูดจริงๆ ไม่เคยได้การ์ดราคานี้มาก่อนโอ้ยขอบคุณครับ อี เอ I love you ฮะ โอเค ใบที่สองนะครับ เดี๋ยวเราไปแลกโทเค็นก่อน มันจะใช้ทั้งหมด สิบห้า โทเค็นนะ ก็คือแพ็คที่มันเป็น Road to the Final อะไรพวกนี้นี่แหละ นี่นะครับ เป็น แปดสิบเจ็ด บวกนะฮะ Road to the Final FUT Fantasy Hero FUT Fantasy นู่นนั่นนี่นะฮะ มาขออนุญาตปิดไว้ก่อนนะฮะ I love อี เอ นะครับ I love you I love you ทำ mini heart I love you นะฮะ I love you โอเค มาเปิดไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราดูจากข้างล่างก่อนนะฮะว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ได้การ์ดอะไรมาบ้างครับสองอันซ้ายไม่ค่อยดีนะฮะมี FUT Birthday ใบหนึ่งนะครับ แล้วก็มี FUT Fantasy สองใบ แต่ไม่รู้ว่าเป็น Fantasy Hero หรือเป็นแฟนตาซีธรรมดาด้วยนะฮะ ดูไปทีละใบครับ ใบแรกนะฮะ โอเค ใบแรกนะครับ Physical แปดสิบสี่ นะครับ Stamina แปดสิบห้า นะครับ อือหือ Defending กลางๆนะ แล้วมันเป็นไอการ์ด ยู อี ซี แอล ใช่ไหม Conference League นะครับผมเดานะ ผมว่าน่าจะอาตาว คิดว่าน่าจะอาตาวนะครับใบนี้นะ คิดว่านะฮะคิดว่าใช่แหละ อ่าอาตาวครับใบแรก ใบที่สองครับ ปึ๊บ stamina เก้าสิบเอ็ด ครับผม ใบนี้มันเป็น Road to the Final ใช่ไหมฮะ แต่เป็นยูโรปาลีก จะมีใคร โอ้ Heading เจ็ดสิบเอ็ด นะฮะ Stamina เก้าสิบเอ็ด Dribbling เก้าสิบสอง Passing เก้าสิบ นะฮะ อาจจะเป็นกองกลางหรือไม่ก็ปีกนะฮะ Shooting แปดสิบเก้า ภาษียาวปะเนี่ย Pace เก้าสิบ ครับ ลาเมล่าฮะ โอเค ไม่เป็นไรใบที่สามนะครับ เป็น FUT Fantasy นะฮะ แต่เราไม่รู้ว่าเป็น Fantasy Hero หรือแฟนตาซีธรรมดานะครับ stamina เก้าสิบเอ็ด ครับ ดูทรงเหมือนกองกลางนะ หรือไม่ก็ปีกนะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ปีกพูดผิดแบ็คนะฮะ ไม่กองกลางก็แบ็คนะ ถ้า stat มาแนวๆนี้นะฮะ Dribbling เก้าสิบสี่ Defending เจ็ดสิบเก้า FUT Fantasy ใครครับเนี่ย Passing แปดสิบเจ็ด Shooting เจ็ดสิบเจ็ด ตัดชิโนล่าทิ้งไปเลยฮะ Pace แปดสิบห้า ใครอ่ะ โอ้โห ลิกกี้พิว ลิกกี้พิว มา ใบถัดไปนะครับ ใบนี้เป็น FUT Birthday นะฮะปึ๊บ Physical แปดสิบแปด ครับ Defending แปดสิบหก Dribbling แปดสิบห้า ครับ เหมือนกองกลางเลย stat เหมือนกองกลางเลย Passing แปดสิบสอง ครับ Shooting เจ็ดสิบสอง น่าจะกองกลางไม่กับแบ็คนี่แหละ Pace เก้าสิบ ครับ โอ้ยเอเมอร์สันรอยาวเอเมอร์สันก็ผมเห็นคนใช้เยอะมากเลยนะเอเมอร์สันใบนี้ ใบสุดท้ายครับ Stamina แปดสิบแปด ครับ Aggression เก้าสิบเอ็ด Heading เก้าสิบ เหมือนกองหน้านะ Dribbling แปดสิบเก้า ครับ เหมือนกองหน้าเลย Passing แปดสิบ Shooting แปดสิบเจ็ด ไม่น่าใช่ชิโนล่าแล้ว Pace แปดสิบเก้า ใคร โอโชต้า อือหือใครแพงสุดครับเนี่ย ขออนุญาตเช็คราคาแป๊บนะฮะ โอเคครับ เท่าที่ไปเช็คราคามานะฮะอาตาวแพงสุดนะครับ โอเคแหละ ผมว่าตัวจริงเขาใช้ดีด้วยนะฮะ ตอนที่แบบเล่นในเกมนะ ก็อาตาวเนี่ยแหละครับ เรื่องไม่ยากโอเคครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดแพ็คที่เหลือกัน ก็คือจะมีแพ็ค แปดสิบห้า บวกนะครับ แล้วก็แพ็คการันตี FUT Birthday เดี๋ยวผมว่านะ ผมคงขอเปิด แปดสิบห้า บวกก่อน นี่นะครับ เป็นแพ็คนักเตะ แปดสิบห้า บวก ห้า ตัวนะฮะ วันนี้คือผมได้แค่ยาย่าตูเล่ผมก็ดีใจมากๆแล้วนะครับ อี เอ ขอบคุณมากๆเลย ที่เหลือก็คือแล้วแต่จะให้แล้วนะฮะ แล้วแต่จะสรรหาให้แล้วจริงๆ inform ครับ ฟาวครุงฟาวครุง โอเค โอเค ฟาวครุงเบนเซม่าโบสวิตนะฮะ ฟอร์เดอร์นี่แหละครับ ก็โอเค แล้วก็ใบสุดท้ายนะฮะ เป็นการันตี FUT Birthday นะครับ นี่ไม่ได้บอกด้วยนะฮะว่าเป็น FUT Birthday ทีมไหน มาผมขอเอาปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้รู้สึกใช้อันนี้แล้วหมานนะฮะ ใช้เรื่อยๆ stamina เก้าสิบห้า ครับ Defending แปดสิบสี่ ครับ กองหลังแหละ ผมว่าไม่ก็กองกลางอะ Dribbling แปดสิบห้า ครับ stat คุ้นๆ เหมือนเพิ่งเปิดผ่านมาเมื่อกี้นะฮะ โอ้ย Passing แปดสิบสาม ครับ Shooting เจ็ดสิบหก ครับ Pace แปดสิบเจ็ด ครับ เขาคนนั้นก็คือซอลโอเคครับก็โอเค ยังไงวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เป็นเหมือนเป็นคลิปผ่อนคลายแล้วกันมาแบบมาเปิดแพ็คเล่นๆนะฮะมาเปิดแพ็คโชว์ให้เพื่อนๆดูนะครับ ขอบคุณเยนะฮะที่แบบมอบยาย่าตูเล่ให้กับเรานะ ไม่คิดว่าชาตินี้จะเปิดได้การราคานี้นะฮะ ก็ยังไงก็ตามถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเปิดแพ็คพวกนี้แล้วได้ใครอะไรยังไงมาบ้างเนี่ยก็อย่าลืมมาแชร์กันด้วยนะ ยังไงวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ